เอ่อนักเรียนขาใครที่นั่งอยู่ตรงนี้ปอะไรเนี่ยเริ่มปสี่ปห้า
เข้าแถวนะลูกทีละหนึ่งคนหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
ใครยังไม่ได้ทานข้าว ใครยังไม่ได้ทานอะไรเลยมีไหมคะ
หมดแล้วหนูหมดเลยนะลูกแค่คูปองหมดไม่มีรอบสองนะลูก
อ่า คนที่ยังไม่ทานอะไรเลยเชิญค่ะไปหาอะไรทานก่อน
แล้วทีละหนึ่งคน
ไปเลยค่ะไปเลยเดี๋ยวมาทัน ค่ะใครยังไม่ได้ทานอะไรเลยตรงนี้นะคะไปเลยค่ะใครที่ทานแล้วไม่ต้องไปแล้วนะคะรอ
หนูหนูที่ที่รับของเสร็จแล้วก็เชิญรับประทานอาหาร
นะคะไปหาอะไรทานก่อนเลยลูกป่ะ
ตามจุดที่เขาบริการเลยนะคะ
คุณครูนีค่ะค่านิยมสิบเอ็ด สิบสองประการจะเหลือสิบเอ็ดละสิบสองประการของชายเชิญเลยนะคะบนเวทีได้เลยเดี๋ยวเราจะให้เต้นประกอบไปด้วยเลยนะคะเดี๋ยวตัวเล็กนอนแล้ว เดี๋ยวไม่ได้เต้นร้องไห้สามวัน เอ่อ
ทีละหนึ่งคนนะมีคูปองทุกคนนะคะคูปองีมีไหมคะ
แสดงบนเวท ค่านิยมสิบสองประการสำหรับสามขวบผู้ชายอาจารย์ยังไม่ได้แสดงนะคะ เดี๋ยวมาค่ะเคลียร์บนเวทีเลย
ใช่ขึ้นเวทีเลยเนาะ
ฮัลโหลนะคะผู้ปกครองขอเชิญไปนั่งนะคะขอให้นักเรียนมาเท่านั้นนะคะไม่งั้นวุ่นวาย ตอนนี้จะไม่แจกของนะคะเพราะว่า
อ่า ตัว
เกิดความวุ่นวายมาก
บาลสามขวบค่ะน้องอนุบาลสามขวบชายเชิญบนเวทีเลยลูกเดี๋ยวเราจะเต้นไปด้วยนะคะ อ่าขึ้นไปยืน
เดี๋ยวฮัลโหลนะคะปหนึ่งปสองนักเรียนมานั่งก่อนนะคะ มานั่งก่อนลูกมานั่งก่อนเราได้ทุกคน นักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะ ไปเรานะคะนักเรียนนั่งก่อนนะคะไม่ต้องกลัว
อ่าสามขวบนะคะอ่ายืนจองคิวบนเวทีเลยค่ะ นะคะ
นั่งค่ะนั่งนักเรียนคะครูประกาศบอกว่ายังไง
ค่ะ
ตอนนี้เป็นคิวของอนุบาลนะคะ
อ่าอนุบาลสามขวบนะคะจัดจัดคิวค่ะจัดคิวการแสดงนะคะ โอเค ยืนจองที่ไว้เลยนะคะข้างบนสำหรับที่จะรับรางวัลนักเรียนนั่งรอค่ะผู้ปกครองค่ะพวงมาลัยรอบนี้นะคะลูกหลานนะคะพวงมาลัยรอบนี้เตรียมหรือยัง ครับ เดี๋ยวคุณครูจัดให้นั่งรอนะคะใครอยากได้นั่งรอก่อน อ้าวนะคะ คุณครูนีหมดหรือยังอ้าวเดี๋ยวข้างล่างผู้ใหญ่ใจดีก็จะมอบของนะคะดู ดาวเต้นคนที่สองแถวหน้านะคะซ้ายมือ นะคะอนาคตนะคะ ดาราเนี่ยนะคะติดต่อไปได้เลยนะ นะ จะไม่หล่อตรงที่เวลาเนี่ยนะคะ อ่านะคะ จะเห็นไหมเนี่ย อ่าผู้ปกครองก็ยืนขย่งขย่งถ่ายรูปเลยนะ พร้อมหรือยังคะ ดีเจเครื่องเสียงเตรียมพร้อมนะ ค่านิยมสิบสองประการจาก นักเรียนชายอนุบาลสามขวบ ขอบใจจิตอาสานะคะที่ดูแลความสะอาด เอาตอนนี้เฉพาะป หนึ่ง ก่อนลูกค้าขอป หนึ่ง ก่อนอ่า อ่าเราเป็นเด็กป หนึ่ง ก่อนนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะอ่า ขอป หนึ่ง ก่อนลูก ขอบใจจิตอาสานะคะเดี๋ยวคุณครูมีรางวัลพิเศษให้ลูกนะคะช่วยดูแลความสะอาดนิดนึงนะคะอ่า ใครได้รับรางวัลแล้วนั่งเลยค่ะนั่งรออันนี้เป็นรางวัล รางวัลเล็กๆนะคะเป็นกำลังใจชิ้นใหญ่อีกสิบรายการอยู่บนเวทีนะคะจักรยานอีกแปดคันอยู่ครบไหมอ้าวครบยังไม่มีใคร